ครับ อุ้ยเขาเบาให้เลยเนี่ย
น้องเปิดใจยัง รอก่อนไม่มายัง
เปิดมายังเปิดแล้วนี่ โอเค
โอเค
ได้ยินไหมได้ยินไหม ผมก็ยังไม่เปิด ไม่ได้ยินเหรอแป๊บนึงนะ อ่ะใครไม่ต้องขอแทนวางมือวางมือขอโทษแทนช่องวัน
ไม่
ขอโทษได้เลยนะ
อย่า อ่ะโปยกมือไหว้ขอโทษอ่ะ อ่ะไปเลย
อ่ะเอาค่ะวันนี้มา
พร้อมไหมพร้อมไหม
งานค่ะในฐานะ ambassador ประเทศไทยค่ะ
วันนี้มาร่วมงาน
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ดีใจมาก ตอนนั้นเรามีโอกาสได้ไปเจออึนอูที่ปารีสไง
เออ
เขาก็เป็นตัวแทนเกาหลีอ่ะเขาเป็นตัวแทนคนไทยวันนี้เรามาเจอนี่
อ่า
เหมือนเชิญเขามาที่บ้าน
เออ
อ่านี่ Welcome to Bangkok บอกบอกเขาเป็นคน Bangkok แต่เราอาจจะพูดเบาไปหน่อย Welcome to Bangkok
แล้วเขาตอบว่าไง
เขาบอกฮะ จริงจริงจริง
ได้คุยกันแล้วได้แชร์รูปกันแล้วเนาะเรียบร้อย
ได้แชร์รูปกันเรียบร้อยดีใจได้เจออีกครั้งก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาเจอกันวันนี้เพราะว่าวันนี้เขาโหเขาตากฝนกันมาแล้วก็มาตั้งแต่เมื่อคืนขอบคุณจริงๆ
ความพิเศษของงานวันนี้หน่อยสิคะ
ความพิเศษของงานวันนี้คือเป็นการเปิดห้าง flagship เป็นการเปิดร้าน flagship ของ Skechers ที่ใหม่ที่ Central World คือความเจ๋งเนี่ยมันคือของครบแล้วก็มีทุกอย่างจัดเต็มแล้วที่สำคัญคือเขามีลู่วิ่งเวลาลองเท้าอ่ะเราก็ต้องอยากรู้ว่าเฮ้ย ถ้าเราเดินถ้าเราวิ่งอ่ะมันจะเป็นยังไงในรองเท้าแต่ละคู่อ่ะไอ้ที่นี่เขามีลอง ไปวิ่งกันได้แต่อย่าล้มนะ เฮ้ยแต่ไม่หรอกเพราะโปรใส่ Skechers อยู่ก็ไม่เคยล้มอีกเลย
อ่า ไปเปล่า เชิญชวนเราใครอยากมาเดินมาเดินเดินช็อป
อ่ะ เชิญชวนนิดนึง
ครับก็มาเดินช็อปที่ Skechers ที่ Central World ก็ได้เป็น flagship แห่งใหม่รับรองว่าถูกใจแน่นอน
ค่ะค่ะล่าสุดไป outing มา
เป็นไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างคะเป็นแฟนแบบว่า
ทริปนี้เขาเมาว่าคุณสนุกสุด
เออ
จริงไหมคะ
ก็ก็สนุกไม่เท่าไหร่แต่ดูจากรูปแล้วคือไม่ไม่ได้หุบยิ้มอีกเลย
มันเกิดพูดถึงคอนเซ็ปต์ตัวเองหน่อยสิแบบว่าเป็นบูโน่เหรอทำไมหรือยังไงหรือ
เออเออเออ
อูโน่เหลาทองเหรอไม่อูโน่เหลาทองนี่จริงๆแล้ว ผมไม่ได้คบเป็นเขานะ
อ่า
อันนั้นเป็นธรรมชาติคือผู้ไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
เออ
เขาบอกว่าเป็นเป็นแบบเป็นเป็นทรง เอ ก็คือโหจริงๆอยากอยากเป็นแบบ ขับโซนิกไง
อ่า
ขับโซนิกแล้วหมอบเออ
อ่า
จริงๆก็เลยมาลุคนั้น
มาลุกนะมาแอดแอดแอดก็เลยอ่ะเอาชุดมาใส่รอยสักเต็มตัว
เออ
นานไหมโปกว่าจะสักกว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ย
คือคือไอไอตอนใส่มันไม่นานนะแต่ว่าไอเราไอเรา เข้าห้องน้ำบ่อยไงแล้วทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำอ่ะมันต้องเริ่มถอดถอดมันปลดปลดถอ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 ด
เออทีละชิ้นเลยเออ
เราก็ทุกครั้งเลย
อืม
แต่เอา
ก็ลำบากในการเข้าห้องน้ำเฉย
ลำบากในการเข้าห้องน้ำ
แต่แฟนๆก็โอ้เห็นแล้วก็
แต่ outing ครั้งนี้
โอ้
โอ้
แต่โปทำไมมัน
โอ้
outing ครั้งนี้มันทำไมเงียบมากเลยแบบไม่ไม่ มีอะไรแบบบอกคนอื่นบอกแฟนๆแบบไม่รู้มาก่อนเลยว่า
มันเป็น outing บริษัทไงเราก็ทำความรู้จักกันกับ ทุกๆคนในค่ายแล้วก็พี่ๆทีมงาน
น้องๆในค่ายก็จัดเต็มกันมากเหมือนกัน
จะเต็มมากทุกคนมีความสุขมากรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นที่ศูนย์รวมของคน unique ที่ทุกคนเออลักษณะทุกคนจะมีลักษณะเฉพาะแล้วก็มาจอยๆกัน
ถึงอยู่ค่ายนี้ได้ใช่ไหม
เราเราเรารู้สึกว่าเราเราก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่เราก็อยู่ถูกที่แหละ
สำหรับเราโปโปว่าใครจัดเต็ม
ใครจะเต็มสุด นี่ ช่างหน้าของโปเอง นะ
เออ
ถ้าเกิดดูตามคลิปเขาจะไปทุกที่ทั่วโลก
เออ
วันนั้นเขาจัดเต็มที่สุด เอาเป็นกุมารทองมาเลยถือถือถือน้ำแดงด้วยนะ
อ่า
ศาลพระภูมิถือน้ำแดงมาด้วยจัดเต็ม จัดเต็มทุกคนให้รู้ว่าทั้งทีมงานและนักแสดงเราศีลเสมอกัน
เออปีนี้จัดเต็มแล้วปีหน้าก็ต้องไม่
ปีหน้าต้องไม่แพ้เออ
ตั้งความหวัง
นั่นแน่แอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แอบเปิดเผยตัว
พอไป outing เสร็จแล้วอัปเดตแบบเขาดาวน์แล้วคะปีหน้าอะไรไหมหรือยังไงบ้างมีอะไรเขามีอะไรอัปเดตอีกไหมคะพอไป
เขาดาว
outing เสร็จแล้วกลับมาทำงานแล้วยังไงบ้าง
เขา เขาเขาดาวไม่มีอัปเดตอะไรเลยแต่ว่าที่อัปเดต ตอนนี้คือโปได้ร่วมร่วมร่วมทำผลงานชิ้นหนึ่งกับ Skechers อยู่
ยังไงคะเปยหน่อย
ก็เป็นการ collab กันระหว่าง อาโป กับ Skechers อยากให้ทุกคนติดตามด้วยว่าสิ่งนั้นคืออะไรฝากทุกคน support ด้วยนะครับฝาก ช่วยช่วยช่วยกันจับจ่ายใช้สอยหน่อย
เอออ่าแสดงว่า
เร็วๆนี้เนาะ
ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลต้องลองดูแล้วก็ช่วงนี้ จะเป็นการไปร่วมงานกับ production ต่างประเทศ
อ่าฮะ
หลายๆที่หลายๆเมือง ครับ
เป็นเกี่ยวกับอะไรอะคะแฟชั่นหรือว่าแบบ
เป็นซีรีส์
อ่า
เป็นแฟชั่นเป็นซีรีส์
อ่าเดี๋ยวได้ได้
ใช่
แบรนด์ที่เราคุ้นเคย
เป็นแบรนด์ที่เราคุ้นเคยด้วยแล้วก็ซีรีส์นี่มันคือในตามเมืองต่างๆเมืองใหม่ๆที่เราไม่เคยไปร่วมงานด้วยก็จะเป็นแบบ big production ของฝั่งเมืองนั้นๆ
แสดงว่าเดือน ช่วงนี้อาโปก็จะบินบ่อยมากใช่ไหม
ใช่ใช่นี่เดี๋ยวบินไปของเพียเช่ก่อน
อ่าที่บอกว่าเป็นพฤติการที่บอกว่า
ใช่
วันไหนคะบอก
เกือบเกือบสิ้นเดือนเกือบสิ้นเดือนรอติดตามกันนะครับผม
กันโอเค
โอเค โอเคค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงนะ
โอเคเสร็จแล้ว
ขอซับซักหน้านิดนึงค่ะ
ค่ะ